เรียบง่ายแต่โรแมนติก 4 อันดับคู่รักดารา กับการเปิดโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานสุดน่ารัก ไม่ต้องจัดพิธีใหญ่โตหรูหราอลังการ แค่พากันไปในสถานที่ที่ชอบ แล้วจัดเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกันแบบน่ารักเรียบง่าย จะมีคู่ไหนกันบ้าง แล้วแต่ละคู่นั้นจะใช้วิธีการไหนในการขอแต่งงานไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 4 แดนแพตตี้ เริ่มเปิดกันด้วยที่คู่รักสุดหวานสุดน่ารักโรแมนติกของหนุ่มแดนวรเวชกับนักแสดงสาวอย่างแพตตี้อังสุมาลิน หลังจากที่ทั้งสองคบหากันมาได้ 10 ปีแล้วนั้น ทุกคนต่างก็รอโมเมนต์วันที่เขาแต่งงานกันยกใหญ่ จนกระทั่งวันที่ 13 กันยายน 2565 หนุ่มแดนได้คุกเข่าขอสาวแพตตี้แต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อย เป็นโมเมนต์ที่ทุกคนต่างรอคอย และต่อมาในวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมานั้น ทางช่อง YouTube ของแดนแพตตี้ก็ได้มีการอัพคลิปวิดีโอเบื้องหลังการขอแต่งงาน ที่จากในคลิปจะเห็นได้ชัดเลยว่าหนุ่มแดนนั้นตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ได้แผนไว้ว่าจะขอแต่งงานในวันที่ทั้งสองไปปฏิบัติธรรมด้วยกัน แต่ก็ต้องล้มเหลวถึง 2 ครั้ง จนกระทั่งครั้งที่ 3 ทั้งสองได้พากันไปทัวร์ชมวัด และก็ได้มีการวางแผนให้สาวแพตตี้ขับโดรนเล่น เพื่อให้หนุ่มแดนนั้นได้คุกเข่าขอแต่งงาน เรียกได้ว่าไม่หวือหวาแต่น่ารักตามสไตล์ของทั้งสองคนกันมากเลยจริงๆ อันดับที่ 3 หมากคิม อีกโมเมนต์สุดหวานสุดน่ารักที่หลายๆคนนั้นรอกันมาเนิ่นนานเช่นเดียวกันของพระเอกอย่างหมากปริญและนางเอกสาวคิมคิมเบอร์รี่ที่ทั้งสองคบหากันมา 8 ปีแล้ว หลายๆคนก็ลุ้นโมเมนต์สุดหวานของทั้งสองกันไม่ไหวว่าเมื่อไหร่จะมีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานกันสักทีจนกระทั่งวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมานั้นหนุ่มหมากก็ได้เซอร์ไพรส์ขอสาวคิมแต่งงานทริปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกโดยมีเพื่อนซี้อย่างณเดชน์และยาย่ามาเป็นสักขีพยานรักในการขอแต่งงานครั้งนี้ด้วย ซึ่งหนุ่มหมากนั้นก็ได้เลือกโรงแรมเบอร์เกนสต็อกรีสอร์ทโฮเทลอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นโรงแรมที่ฝ่ายหญิงนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากเพราะเป็นโรงแรมที่ออเดรย์ เฮปเบิร์นนักแสดงที่สาวคิมชื่นชอบนั้นได้จัดงานแต่งกันอยู่ที่นี่ เรียกได้ว่าเรียบๆแต่โรแมนติก เรียกได้ว่าแหวนเพชรนั้นเม็ดใหญ่มากเลยทีเดียว อันดับที่ 2 ตูมตามอาหลีเซอร์ไพรส์ฉลองต้อนรับวาเลนไทน์ไปเลยจ้าของคู่รักพระเอกหนุ่มตูมตามยุทธนา ที่หลังจากได้เปิดตัวแฟนสาวอย่างอาหลีอันธิริยา นักแสดงหน้าใหม่ไปได้ไม่นาน ต่อมาเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่าเป็นคนคลั่งรักหนักมาก และอยากสร้างครอบครัวกับแฟนสาวคนนี้ แต่รอโอกาสและรอเวลาที่เหมาะสม จนกระทั่งวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานั้นตูมตามได้คุกเข่าขอสาวอาหลีแต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อย ฉลองวันวาเลนไทน์ริมสะพานด้วยบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติกพร้อมกับบอกอีกด้วยว่าขอจองไว้ก่อน งานยังไม่มีเร็วๆนี้ เรื่องแผนนั้นจะมีเมื่อไหร่ต้องรอติดตามกันอีกทีจ้า อันดับที่ 1 ว่านไฉอาย โรแมนติกท่ามกลางธรรมชาติสุดแสนจะโรแมนติกของหนุ่มว่านไฉ AF5 และนักแสดงสาวอย่างอายกมลเนตรที่หลังจากทั้งสองคบหากันมาได้สักระยะ ก็ได้เห็นถึงไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกัน เป็นคู่ที่ลงตัวเป็นอย่างมาก มักจะมีภาพหวานๆมาให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ไปเดินป่าขึ้นเขาด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งต่อมาหนุ่มว่านไฉได้ทำเซอร์ไพรส์ขอสาวอายแต่งงานด้วยบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติกท่ามกลางธรรมชาติที่โอบล้อมไปด้วยต้นไม้ดอกไม้รวมเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ เป็นการขอแต่งงานท่ามกลางป่าเขาที่สุดแสนจะน่ารักและโรแมนติกไม่เบาเลยทีเดียว